Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือฮอตฮิตเลยนะอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ออกมาช่วงเร็วๆนี้นะชื่อหนังสือคือ The Invisible Leader ผู้นำล่องหน คนเขียนคือคุณเคนนครินทร์วนกิจไพบูลย์นะก็ ดูชื่อคนเขียนแล้วคงรู้จักกันนะครับ คุณเคนที่เป็น MD ของ The Standard นะครับ อ่านแล้วชอบมากต้องขอบคุณคุณเคนก่อนนะครับ ที่คุณเคนได้กรุณาส่งพร้อมกับลายเซ็นมาให้นะ เห็นตั้งแต่ตอนโปรโมทแล้ว แล้วก็เห็นช่วงสัปดาห์หนังสือนี่คนโหต่อคิวกันขอลายเซ็นคุณเคนเยอะแยะมากมายนะแล้วคุณเคนก็ทีมงานคุณเคนก็ส่ง inbox มาว่าจะส่งหนังสือมาให้อาจารย์ ใช้เวลาอ่านแป๊บเดียวจบเลยนะครับคุณเคนเนี่ยเป็นคนที่ เก่งนะครับ แล้วก็มีความรอบรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคุณเคนมีโอกาสได้คุยกับผู้นำระดับประเทศหลายคนเลย ทั้งทางภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็เลยกลั่นออกมาเป็นคล้ายๆเป็นบทเรียน ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสวันนี้นำมารีวิวให้ท่านฟังด้วย ในหนังสือเนี่ยจะแบ่งเป็น 4 part นะ part แรกคือ realize คือการ เขาเรียกว่าสิ่งที่ผู้นำต้องตระหนักนะ part ที่ 2 คือ reset สิ่งที่ผู้นำต้องทำกับตัวเอง part ที่ 3 คือ revive นะครับ สิ่งที่ผู้นำต้องกำกับทีม และ part ที่ 4 คือ reform ผู้นำต้องทำให้โลกดีขึ้นนะ มา part แรกกันเลยนะ part เรื่องของการตระหนักนะ realize นะ ก็คุณเคนพูดถึงเรื่องของตัว V นะ3ตัวนะ คือเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้นำเนี่ยต้องตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ V ตัวแรกคือ volatility นะ คือมันมีความผันผวนปั่นป่วนนะ V ตัวที่ 2 คือ velocity คือมันเร็วด้วย มันไม่ใช่ปั่นป่วนแป๊บเดียวนะ มันคือไม่ใช่ปั่นป่วนแบบนานๆจะเกิดทีมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับ velocity นะอันที่ 2 อันแรก volatility อันที่ 2 คือ velocity คือความรวดเร็ว อันที่ 3 คือ value shift นะ คือคุณค่าในสังคมมันพลิกเปลี่ยนในระดับรากฐานเลย นะ ถามว่าทำไมพลิกเปลี่ยนเขายกตัวอย่างนะว่า เช่นปรากฏการณ์ของเว็บ 3.0 ซึ่งเว็บแต่ก่อนสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยเราอ่านได้อย่างเดียวอะ่ะไม่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่มันพัฒนามาเรื่อยๆ จนเดี๋ยวนี้ไปโหไปไกลมากนะครับ หรือปรากฏการณ์ของ wealth นะ ความมั่งคั่งนะครับ ซึ่งมันมีนิยามที่เปลี่ยนแปลงไปมันเรื่องความคิดเรื่องจิตใจเรื่องอะไรหลาย ๆ เรื่อง หรือ warming world นะโลกร้อนนะครับ ตอนนี้คือบอกว่าเอ้ยไกลตัวไกลตัวไม่ไกลตัวนะ คุณดู PM 2.5 คุณก็จะรู้ว่ามันใกล้ตัวแค่ไหน ผมว่า PM 2.5 เนี่ยเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่กว่านั้นคือโลกร้อน คุณเจอแบบสมมุตินะ คุณเจอ อุณหภูมิ 60 องศาเนี่ยบอกไม่เป็นไรอาจารย์มีแอร์แล้วคุณเจอค่าไฟเดือนละ 30,000 เนี่ยเอาอยู่อะ ไม่ไหวนะเพราะนั้นเนี่ยต้องช่วยกันดูนะครับ แล้วก็ปรากฏการณ์ World Citizen นะเดี๋ยวนี้เราเป็นพลเมืองโลกแล้วมันเข้าถึงกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนนะผมจำได้ตอนเด็กๆเนี่ย โอ้จะนำเข้าส่งออกเป็นเรื่องเป็นราวยากเย็นแสนเข็ญเดี๋ยวนี้เนี่ยส่งของต่างประเทศส่งของในประเทศอะไรเงี้ยคือ basic easy มากนะ แล้วก็ปรากฏการณ์เรื่อง wellness นะเดี๋ยวนี้คนเริ่มสนใจเรื่องสุขภาพในองค์รวมเยอะนะครับนะ นอกจากเมื่อกี้ผมพูด V ไม่ครบนะ จริงๆมันมี volatility คือปั่นป่วน velocity รวดเร็ว value shift ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เมื่อกี้พูดถึงเว็บ 3.0 อะไรพวกนี้ แล้วก็มี versus นะ versus เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับ mega change คือเปลี่ยนใหญ่ใหญ่มากเลยเขาบอกระบบ ระเบียบโลกเก่ากำลังจะล่มสลาย แล้วมันเกิดจะเปลี่ยนใหม่เต็มไปหมด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงผมถ้าผมพูดเร็วๆนะอย่างเช่น Chat GPT ซึ่งมันเกิดขึ้นมาแป๊บเดียวเนี่ยคนใช้กันทั้งโลกเนี่ยนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ถ้าคุณเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยคุณต้องตระหนักรู้ ตามข่าวให้ทัน นอกจากนี้เนี่ยนอกจากการตระหนักรู้เทรนด์ของโลกแล้วเนี่ยมันยังต้องตระหนักรู้หลาย ๆ เรื่องนะ ตั้งแต่ว่า คนที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องตระหนักรู้นะว่าเขาทำเพื่อเรานะไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง หรือว่าทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวอย่างเงี้ยคือพวกนี้เราต้องรู้นะถ้าเราเป็นผู้นำอ่ะ หรือการเปลี่ยนแปลงของผู้นำเนี่ยเขาบอกว่านิยามผู้นำมันจะเปลี่ยนไปนะปัญหาปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ technical challenge ก็คือเฮ้ยถ้ารู้ knowledge ก็แก้ปัญหาได้แต่มันเป็น adaptive challenge คือมันมีความผันแปรครับบางทีปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะแล้ว ผู้เชี่ยวชาญคนเดียวก็ช่วยแก้ไม่ได้มันต้องร่วมมือกันหลายฝ่ายเนี่ยเขาบอกยกตัวอย่างโควิด -19 เนี่ยคนคนเดียวทำไม่ได้นะมันไม่ได้เป็นเรื่องว่าหมอฉีดวัคซีนจบมันโหบริหารจัดการวัคซีนลองดูนึกภาพดินี่คือเรื่องศาสตร์ของการจัดการเลยนะครับแล้วผู้นำเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อผู้อื่นครับ แต่ผู้นำล่องหนที่ก็บอกเป็นล่องหนเป็นผู้นำเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องมีตำแหน่ง คุณจะต้องมีอำนาจนะ จริงๆแล้วต่อไปอ่ะผู้ตามอ่ะก็จะมีอำนาจในตัวเอง ผู้นำที่มีความอ่อนโยนความเข้าใจจะสร้างอิทธิพลที่แข็งแกร่งได้ดีกว่าผู้นำที่ใช้อำนาจโดยแบบไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับเพราะนั้นไอ้ invisible leader เนี่ยก็คือผู้นำล่องหนเนี่ยต้องไม่คิดถึงแต่ตัวเองแต่คิดแต่เป้าหมายที่ใหญ่กว่าเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติเพื่อโลกเนี่ย หลังจาก realize แล้ว part ที่ 2 คือ reset นะครับสิ่งที่ผู้นำต้องทำกับตัวเองดูซิว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเนี่ยต้องเขาใช้ว่าโอบกอดความเปลี่ยนแปลงนะคุณเคนใช้คำว่าโอบกอดความเปลี่ยนแปลง คือเริ่มต้นจากอะไรครับเรียนรู้ร่วมลองลงมือนะครับบอกบางทีความกลัวเนี่ย มันเกิดจากความไม่รู้ กลัวอะไรให้รู้จักสิ่งนั้นให้มากที่สุดนะแล้วลองทำเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ลงมือทำจริงนะ หรือยอมฉีกขาดเพื่อยืดขยาย แปลว่าอะไรครับ บางทีต้องยอมผิดพลาดนะอย่างกล้าหาญคือไม่ได้ตั้งใจทำผิดหรอกแต่ว่าบางทีผิดเนี่ยทำให้เราแบบเก่งขึ้นน่ะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นน่ะนะครับบางทียอมอดทนในช่วงนั้น เดี๋ยวเราจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น นอกนั้นเนี่ยผู้นำต้อง reset อะไรอีกนะครับ เรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง อาจจะต้องออกแบบหลักสูตรการเรียนรู้ให้ตัวเองนะว่าเฮ้ยเรื่องไหนที่เราต้องเรียนเพิ่มนะไม่มีใครมาออกแบบหลักสูตรให้เราได้ 100%นะครับค้นหาวิธีการด้วยบางคนชอบเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือ บางคนชอบฟังพอดแคสต์นะหลายท่านที่ฟังผมอยู่นะหรือว่าบางคนชอบเข้าคอร์สออนไลน์ เข้าคอร์สเจอหน้าการเรียนเป็น degree program มันมีหลายช่องทางมากครับ หาช่องทางที่เหมาะกับตัวนะครับ แล้วแยกแยะระดับความรู้เราให้ชัดนะ ว่าตอนนี้เรารู้ประมาณไหน เรารู้แค่ผิวเผินหรือเรารู้ลึกบางคนชอบคิดว่าที่รู้เนี่ยหูรู้หมดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า Dunning-Kruger Effect ในหนังสือไม่ได้เขียนนะผมพูดให้ฟัง คือรู้น้อยดันคิดว่ารู้เยอะ มั่นใจในตัวเองเยอะไป ก็ต้องเตือนตัวเองนะครับ ว่าระดับ การรู้เราเนี่ยระดับไหนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าเป็นผู้นำเนี่ยอย่ามองข้ามการเรียนรู้จากมวลชนนะแปลว่าไปคุยกับคนอื่นเยอะๆครับ แล้วเราฟังกระแสความคิดเขาใครทำธุรกิจก็ฟังลูกค้าเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเราก็จะได้รู้นะ อย่าคิดว่าเฮ้ยลูกค้ามันงี่เง่า ฉันเก่งกว่า ไม่ฟังคุณก็เจ๊งได้นะครับ อีกเรื่องที่ผู้นำต้องเป็นใน part ของ reset เนี่ยก็คือเรื่องวิสัยทัศน์นะ ก็ต้องเข้าใจก่อนนิยามวิสัยทัศน์คืออะไร วิสัยทัศน์ที่เขาเรียกว่า vision ภาษาอังกฤษเนี่ย เข็มทิศไม่ใช่แผนที่คือมันบอกทิศทางนะครับ แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดนะ วิสัยทัศน์เนี่ยไม่ใช่ภารกิจไม่ใช่ mission นะครับ วิสัยทัศน์มันคือเจตนารมณ์ที่เราจะ ต้องอยากที่จะมีอยากที่จะไปนะครับ วิสัยทัศน์คือความหมกมุ่นของผู้นำคือผู้นำต้องมองภาพตรงนี้ แล้วก็หมกมุ่นกับมัน obsess ภาษาอังกฤษคือ obsess คือแบบฉันจะต้องทำมันอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่อำนาจจากตำแหน่งนะ วิสัยทัศน์ไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีตำแหน่ง คุณต้องมีอำนาจนะครับ นั้นวิสัยทัศน์มันคือทิศทางที่เราอยากจะนำพาองค์กรเราไปข้างหน้า คราวนี้พอมีวิสัยทัศน์แล้วเนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าผมหยิบข้อสรุปบางอันมาเท่านั้นเองนะมันเรื่องกลยุทธ์อีกที่ผู้นำต้อง reset หรือต้องเข้าใจมันนะครับ กลยุทธ์ไม่ใช่วิสัยทัศน์นี่บอกนะ วิสัยทัศน์มันคือจุดมุ่งหมายปลายทางแต่กลยุทธ์คือ how นะเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงนะครับ กลยุทธ์ไม่ใช่แผนงานซะทีเดียวนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่จะชี้ขาดเป็นกลยุทธ์ไม่หรือไม่เนี่ยคือ 1 คือมันทำให้คุณเหนือกว่าคู่แข่งไหม เป็นความสำเร็จอย่างยั่งยืนไหม และอีกอันคือเป็นผลงานที่วัดได้ไหมนะครับ กลยุทธ์ไม่ใช่การปรับตัวตามสภาพแวดล้อมนะไม่ใช่สูตรสำเร็จด้วย คือไม่ใช่ Copy มา จากบริษัทอื่นมาใช้เลยไม่ใช่นะเราต้องเลือกนะเพราะทรัพยากรแต่ละที่ไม่เหมือนกัน บริบทแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับนั้นการทำกลยุทธ์เนี่ยก็ต้องดูว่าอันไหนคือโซนเสี่ยงของเรา อันไหนคือโซนที่เราแพ้แน่นอน อันไหนเป็นกับดักของเรานะครับ อะไรคือโซนชนะของเราเราก็ต้องหาให้เจอ คราวนี้มีกลยุทธ์เฉยๆเนี่ยมันก็พาเราไม่ได้ไปไหนหรอก เราต้องคิดต้องวางแผนแล้วก็ที่สำคัญคือลงมือทำครับ มาถึง part ที่ 3 นะ part นี้คือ revive นะครับสิ่งที่ผู้นำต้องทำกับทีม อันแรกที่เขียนไว้ใน part นี้ก็คือเรื่องการสื่อสาร เขาบอกว่าการสื่อสารต้องสำคัญผู้นำที่สื่อสารเก่งสื่อสารดีก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูง เพราะว่าผู้นำคนเดียวเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกครับ มันต้องให้ทีมทำคราวนี้มันมีข้อแนะนำการสื่อสารนะ อันแรกคือชี้แนะไม่ชี้นำคือไม่ได้สั่งอย่างเดียวนะชี้แนะนะครับ ให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเขามีอำนาจในการเลือก อันที่ 2 คือเรียบง่ายไม่ซับซ้อน คือถ้าเกิดคุณแบบโอ้โหพูดอะไรคนไม่เข้าใจเลยอ่ะก็สื่อสารไม่ได้เขาบอกยิ่งเรื่องยากต้องทำให้มันง่ายนะครับ อันที่ 3 คือรอบด้านไม่ใช่แค่รอบตัว แปลว่าอะไร ฟังคนอื่นบ้างนะครับ ฟังมุมมองของคนอื่นบ้าง อันที่ 4 คือความรู้สึกไม่ใช่แค่ความรู้ ไม่ใช่ฉันจะบอกเธอแบบนี้ฉันไม่สนใจว่าเธอรู้สึกยังไง แล้วสังเกตนะ ข้อความที่คนจำได้เนี่ย คือข้อความที่ไปสร้างความรู้สึกกับเขาอะว่าเขารู้สึกฮึกเหิมรู้สึกดีรู้สึกอะไรเงี้ย สุดท้ายนะ5คือเข้าใจไม่ใช่แค่เข้าถึงนะ ลองบางทีคุณลองเปลี่ยนเป็นผู้รับบ้าง พอคุณได้รู้ได้รับฟังมันคุณจะเข้าใจว่าอ๋อเขามีมุมที่คิดแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ทั้งท่าทางแววตาอะไรเงี้ยคือมันมองเห็นนะผมเล่าส่วนตัวให้ฟังเพิ่มครับ ตอนที่ผมสอนออนไลน์แล้วมีคนถามบอกอาจารย์ทำไมอาจารย์ประเมินดีจังอาจารย์สอนออนไลน์ อาจารย์ก็ไม่เคยสอนเหมือนผมอะคือส่วนหนึ่งนะอันนี้ผมก็ไม่ได้บอกผมสอนเก่งกว่าใครหรอกแต่ส่วนหนึ่งคือผมไปเรียนออนไลน์มาก่อน ก่อนผมมาสอน ผมจะได้รู้ไงว่าคนเรียนออนไลน์มันทุกข์ขนาดไหน มันรู้สึกอึดอัดเรื่องอะไรบ้าง แล้วผมพยายามจะลดความอึดอัดนั้นลง อย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับ พูดเรื่องนี้แล้วต่อยอดไปเรื่องคือมันคือภาษาอังกฤษเรียกว่า empathy นะเข้าอกเข้าใจเขาอะบอกเดี๋ยวนี้คนต้องการการ empathy นะครับถ้าใครลองสังเกตนะ ใครไม่เข้าใจเราเราก็จะต่อต้านเขาทันที ถ้าผู้นำไม่เข้าใจเราเราก็จะต่อต้านผู้นำนะกับอีกอันนึงก็คือมันช่วยประสานรอยร้าวบางทีมันเข้าใจผิดกันพอแต่อีกคนนึงเริ่มมี empathy เนี่ยเขาจะเข้าใจเรามากขึ้นเนี่ยรอยร้าวต่างๆ มันก็จะมีมันอาจจะไม่ได้หายไปทีเดียวนะครับ แต่พอคนเริ่มเข้าใจเรามากขึ้น อีกฝ่ายเริ่มเข้าใจเรามากขึ้นเนี่ยความรู้สึกแบ่งแยกเกลียดกันมันก็จะลดลงนะครับ คราวนี้วิธีการให้เกิด empathy เนี่ยหลักๆ คือการฟังครับ ผู้นำต้องฟังนะคราวนี้ระดับการฟังมันมี 5 ระดับในหนังสือเขียนไว้นะครับ ระดับแรกคือ ignore เลย ignore คือไม่ฟังเลย อันนี้แย่สุด อันที่ 2 คือ pretend listening คือดูเหมือนจะฟังแต่ไม่ฟัง เคยเจอคนแบบนี้ไหมเออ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 แต่ไม่ได้ฟังหรอกนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดี แต่ดีกว่า ignore อันที่ 3 คือ selective listening คือฟังเหมือนกันแต่ว่าเลือกฟัง บางอันก็ไม่อยากฟังก็ไม่ฟังนะ ก็ดีขึ้นมาแต่ว่าก็ยังไม่ดีที่สุด อันดับ 4 คือ attentive listening อันนี้เริ่มดีละ เริ่มดีละก็คือตั้งใจฟังหาข้อเท็จจริงเลย ใช้ทักษะการถามเลย ทวนแบบทวนเรื่องราวได้ อันที่ 5 คือ empathetic listening อันนี้คือจับความรู้สึกสังเกต เขาเรียกว่าอวัจนภาษาคือท่าทางของคนพูดนะ ผู้ฟังสะท้อนกับอารมณ์ของผู้พูดได้ด้วยนะเขาบอกว่าระดับนี้เป็นระดับ active listening เลย คือฟังแล้วแบบ active อะ ก็พยายามให้ได้ระดับ 4 อย่างน้อยนะ attentive listening ก็คือตั้งใจฟัง แล้วถ้าไปถึงอันดับ 5 ได้ก็ยิ่งดีนะ คราวนี้จะฟังได้แบบนี้ทำไงอะหนึ่งต้องทำการบ้านไปก่อนครับ ถ้าเราไม่รู้เลยว่าคนนี้จะพูดอะไรยังไงเนี่ยมันก็ยากอะที่จะฟังแบบนี้ อันที่ 2 คือฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อตอบโต้บางคนเนี่ยอย่างฟังลูกเนี่ยลูกพูดมานิดนึงเอาแล้วจะสอนแล้วจะใส่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่พูดต่อนะ อันที่ 3 ครับทวนคำพูดสำคัญของเขาเป็นระยะบอกอ๋อที่คุณพูดแบบนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันทำให้คนพูดเนี่ยรู้สึกว่า แบบใช่นะ อันที่ 4 คืออวัจนภาษาสำคัญนะครับ คุณทำท่าเหมือนฟังแต่จริงตาคุณมองไปอีกที่หนึ่งแค่นี้ก็หมดแล้วนะคนที่พูดให้คุณเขาก็ไม่อยากพูดแล้วนะ และอันที่ 5 อย่าเพิ่งตัดสินครับ บางทีตัดสินแล้วอ๋อคุณขี้เกียจคุณนู่นอย่าเพิ่งครับ ฟังดีๆก่อน ผมมีประสบการณ์ส่วนตัวมาแทรกนิดนึงด้วยนะครับว่าการฟังสำคัญนะครับ เวลามีใครเชิญผมไปสัมภาษณ์เรื่องอะไรเนี่ย ผมจะ appreciate คนที่แบบว่าเขาเตรียมเรื่องราวเขาเตรียมตัวมาอย่างดี แล้วเขาฟังแบบฟังเราจริงๆอะ่ะเวลาเราพูดกับคนที่เขาฟังเราจริงๆเนี่ยนะ เราจะรู้รับรู้เราจะเข้าใจเขาเลยว่าแบบ อ๋อโอเคแบบ แบบคือเราอยากพูดต่อเลยอะต้องเรียกว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบเราไม่อยากให้จบเลยอะมันจะมีนะครับผมเอ่ยนามเลยนะ คนที่ทำเรื่องนี้ได้ดีมากในประสบการณ์ที่ผมเจอนะหนึ่งในนั้นคือคุณนิ้วกลม ผมเคยไปสัมภาษณ์คุณนิ้วกลมเนี่ย เขาโหก่อน 2 สัปดาห์มีแบบส่งคำถามมาอาจารย์ไม่สะดวกคำถามไหนบอกได้ยังไงอะไรเงี้ยคือ professional เนี่ยต้องเรียกว่ามืออาชีพมาก แล้วเวลาจะ ก่อนที่จะสัมภาษณ์นะผมเห็นเขาเตรียมพูดคุยสคริปต์กับทีมงานนะไม่ได้กับผมซะทีเดียวนะมี brief กับผมอีกครั้งหนึ่งว่าจะถามประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วเวลาถามเนี่ยคือทั้งสายตาทั้งทุกอย่างอ่ะคือผมรู้เลยเขาฟังผมจริง แต่ผมก็เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับคนที่แบบ แบบ ไม่ได้เตรียมตัวเรารู้เลยอ่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องกับสิ่งที่เรานั่นเลย แต่เขาอาศัยว่าเอามาพูดพูดเถอะ คือ พอมัน sense แบบนั้นเราก็ไม่ค่อยอยากจะพูดแล้ว แล้วเวลาเราพูดไปเขาก็นั่งเล่นไลน์ไป หรือว่านั่งทำอย่างนู้นอันนู้นอันนี้ไปอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็แบบอ้าวเหรอ คือยังไงเนี่ย ไม่เขาไม่ได้อยากฟังเราเหรอ หรือเขาแค่อยากให้เรามาพูด ให้คนอื่นฟังแต่เขาไม่อยากฟังเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วพอเราหยุดเขาก็แบบไม่ได้เตรียมคำถามอะไรมาเลยไง แล้วก็อยู่ดีๆก็ไปถามอีกเรื่องนึง หรือว่าอยู่ดีๆ ก็เป็นคำถามที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่พูดเลย ที่สำคัญที่สุดบางทีถามในสิ่งที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ซึ่งเราก็แบบอ๋อเหรอ คือแบบมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะสำหรับการแบบ ถูกสัมภาษณ์ในลักษณะแบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ นอกนั้นเนี่ยทำอะไรได้อีกนะครับ การ สิ่งที่ผู้นำคนทำก็คือการให้อำนาจในส่วนของ Revive เนี่ยนะครับใน part เนี้ยการให้อำนาจภาษาอังกฤษเรียก empowering นะทำไมต้องให้อำนาจเพราะว่าผู้นำคนเดียวทำไม่ได้ทุกอย่างครับ ถ้าคุณบอกว่าทุกอย่างคุณต้องขออนุมัติผมคุณตายครับ คุณลองเป็นผู้นำระดับยิ่งระดับสูงคุณยิ่งเหนื่อยครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องผ่านคุณหมดเลยทั้งบริษัทอะนะเพราะนั้นเนี่ยเราต้องตระหนักรู้ว่าเราต้องไม่มากก็น้อยเราต้องให้อำนาจลงไปนะครับ คราวนี้เขาบอกว่าการให้อำนาจเนี่ยต้องมาก่อนการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะพูดง่ายๆว่ารู้จัก empower หรือรู้จักให้อำนาจเนี่ยคือขั้นตอนพื้นฐานเลย ที่จะทำให้องค์กรเราแบบแข็งแกร่งอะ ผู้นำที่ปั้นองค์กรขึ้นมาตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยวัฒนธรรมมันก็ จะถูกฝังอยู่นะบทบาทของตัวผู้นำเองก็จะเป็นแบบตอนแรกทำทุกอย่าง นะต่อไปก็เริ่มเป็นแค่คนออกแบบโครงสร้างนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องสร้างวัฒนธรรมแล้วฉันอยากให้องค์กรนี้เดินได้โดยที่ฉันไม่ต้องไปลงรายละเอียดทั้งหมดนะ แล้วก็มองความเติบโตนะ จริงๆแล้วคุณเคนบอกว่าการ empower มันมีหลายรูปแบบนะ empower คือการให้อำนาจเนี่ย ขึ้นอยู่กับวิธีการทำงานนะ สำหรับ ของคุณเคนเนี่ยบอกว่าผู้นำเป็นนักเต้นรำมีการก้าวนำก้าวตามก้าวข้างก้าวหน้าก้าวหลังเนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ใจคู่ของเรานะบางจังหวะเราต้องนำบางจังหวะเราต้องให้คู่ของเรานำนะ ก็น่าสนใจเจฟเบโซสคนที่เป็นผู้บริหารของ Amazon ก่อตั้ง Amazon เนี่ย เขาบอกกดพิซซ่า2ถาด บอกทีมหนึ่งเนี่ยควรจะพิซซ่าเลี้ยงพิซซ่า2ถาดอิ่มก็คือห้ามทีมใหญ่คือประมาณสักไม่เกิน8คนนะครับหัวหน้าทีมจะลูกทีมจะต้องเข้าถึงได้เสมอนะครับ ตั้งเป้าหมายชัดและให้อิสระในการตัดสินใจทำงานข้ามสายกันก็ได้นะ เขาบอกในภาพรวมผู้นำต้องคิดแบบสตาร์ทอัพทำแบบ SME มีระบบแบบมหาชน ชื่อเหมือนหนังสือคุณโทมัส พิชเยนนะครับ ก็ลองอ่านได้นะชื่อเรื่องนี้ก็คือการมองภาพสตาร์ทอัพ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้รวดเร็วนะครับ มองอะไรใหม่ๆนะครับ แต่ว่าทำ SME นะครับ ลุยเต็มที่นะครับ รอบคอบเหมือนคนเป็นเจ้าของกิจการ และที่สำคัญก็คือมีระบบที่ดี คราวนี้ขั้นตอนในการให้อำนาจนะ ก็คือ หนึ่งคือกล้าก่อน กล้ามอบอำนาจต้องปล่อยมือนะผมว่าขั้นนี้ยากมาก ผู้นำบางคนไม่กล้านะครับ อันที่2เนี่ยคือต้องยอมปล่อยให้เกิดความผิดพลาดได้ เพราะว่าเขาไม่ทำเหมือนที่เราคิด 100% หรอกมันคนละคนกันนะเพราะนั้นมันอาจจะต้องมีความผิดพลาด แต่ก็ต้อง ลดความเสี่ยงไว้ไม่ใช่แบบว่าอาจารย์นพดลเขาบอกให้ผิดพลาดเอาเลยเอาจนเจ๊งเลยอย่างเงี้ยก็เกินไปนะครับ ก็ดูครับปล่อยให้ได้ระดับหนึ่ง อันที่3เนี่ยคือกล้าลงทุนในทรัพยากรที่เขาควรได้ คือบางอย่างเนี่ยครูให้อำนาจไปแล้วคุณไม่ให้เครื่องมือเขาเลยอ่ะ เขาต้องใช้คนใช้ซอฟต์แวร์ใช้อะไรเงี้ยก็ต้องลงทุนนะ อันที่ 4 คือกล้ายอมรับผิดมากกว่ารับชอบ คือคุณปล่อยมือเสร็จปุ๊บพอเขาทำไม่ได้คุณโยนชี้นิ้วใส่เขาแล้วแกมันโง่ไม่เกี่ยวกับฉันเนี่ย เขาใครก็จะอยากทำใช่ป่ะนั้นคุณก็ต้องยอมรับผิดคุณเป็นหัวหน้าเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยคุณก็บอกเฮ้ยนี่ความรับผิดชอบผมคุณไม่ต้องกลัวคุณทำไป แต่ทำตามที่เราคุยกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถึงกับสั่งปล่อยมือให้มากที่สุด แต่พอผิดก็เรียนรู้ด้วยกันแต่เรายอมรับผิดมากกว่ารับชอบ บางคน ลูกน้องทำผลงานได้ดีรวบไปโชว์คนเดียวเลยว่าฉันเก่ง แต่พอลูกน้องทำแย่ชี้เลยแกห่วยแกห่วยเฮ้ยอันนี้อาจจะไม่ใช่ มาถึงอีกเรื่องนึงในภาคของ Revive คือเรื่อง Energy พลังงานนะ เพราะพลังงานผู้นำเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลย ผู้นำจะมีพลังงานได้ต้องมี 3 เสาหลักครับ 1 คือร่างกายต้องฟิตนะนั้นออกกำลังกายนะ ผู้นำคุณเห็นท่านผู้ว่าชัชชาติไหมท่านแบบทำงานเยอะแยะมากมายแต่ท่านวิ่งท่านออกกำลังกาย 2 คือจิตใจนะบางทีร่างกายแข็งแรงจิตใจห่อเหี่ยว ผู้นำที่จิตใจห่อเหี่ยวเนี่ย เราไปแล้วรู้สึกไงมันก็แบบฟูแย่เราก็ห่อเหี่ยวไปด้วย ผู้นำที่โมโหโกธาอย่างเดียวเลยโกรธเละเทะเลย เราก็ไม่ค่อย happy นะ อันที่ 3 ก็คือเรื่องความสัมพันธ์นะผู้นำที่แบบทะเลาะคนเข้าไปทั่วอย่างเงี้ยก็จะเหนื่อยนะครับก็ทำงานอะไรมันก็ติดขัดไปหมดเลยนะ มาถึง part ที่ 4 part reform นะ บอกผู้นำต้องทำให้โลกดีขึ้น คือต้องตระหนักรู้นะครับว่าผู้นำเนี่ยไม่มากก็น้อยเนี่ยนะเรามีส่วนอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้โลกนี้ใบนี้ดีขึ้นเราคือ stakeholder คนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจะเน้นแค่กำไรกำไรกำไรอย่างเดียวนะบางทีมันเรื่องของ เขาเรียก 3P นะ profit people planet นะครับ แล้วบางอย่างต้องเริ่มลงมือทำแล้วนะเราพูดถึงโลกร้อนมานานมากๆแล้ว ต้องเริ่มลงมือทำหรือลงมือเลิกทำอันนี้ก็ชอบนะบางทีทำอยู่ผมก็ทำทุกอย่างปล่อยของเสียผมก็ปล่อยอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้คือลงมือเลิกทำก็โดยคร่าวๆเนี่ยต้องบอกว่าประมาณนี้นะครับแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดเยอะมากนะครับแล้วเหมาะมากสำหรับคนเป็นผู้นำนะครับหรือไม่ต้องเป็นผู้นำก็ได้ในวันนี้แต่ว่าเตรียมพร้อมที่จะเติบโตไปเป็นผู้นำ อ่านได้เลยครับในหนังสือจะมีเคสหลายอันที่เป็นอันแรกคือเคสของ The Standard ที่ต้องเรียกว่าคุณเคนนครินทร์เนี่ยก็เป็นผู้นำขององค์กร The Standard เช่นเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ของคุณเคนมาเล่าให้ฟังว่าจัดงานนู้นงานนี้มีความผิดพลาดสำเร็จอะไรยังไงนะครับสอดแทรกจากไอ้ที่เป็นเนื้อหาที่มันเป็น หลักการเป็นอะไรเนี่ยจะมีเคส แล้ว คุณเคนเนี่ยอันที่ 2 คือไปสัมภาษณ์ผู้นำในประเทศไทยเยอะมาก ก็จะมีเคสของผู้นำเหล่านั้นอยู่ในเล่มนี้ตลอด อันที่ 3 คือคุณเคนเป็นคนอ่านหนังสือเยอะนะครับ ก็จะมีเคสที่ได้จากต่างประเทศจากหนังสืออะไรเงี้ยเยอะ หนังสือชื่อ The Invisible Leader ผู้นำล่องหนของคุณเคนนครินทร์วรรณกิจไพบูลย์นะครับ ก็ขอบคุณคุณเคนอีกครั้งสำหรับหนังสือพร้อมลายเซ็นนะครับ แต่คุณเคนไม่ได้มาบอกว่าอาจารย์ช่วยรีวิวให้หน่อย ผมบอกหนังสือคุณเคนน่ะ bestseller อยู่แล้ว คุณเคนไม่ต้องการใครมารีวิวหรอก แต่ว่าผมอ่านแล้วชอบก็ อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.